แววตาแบบนี้นี่ถ้าไม่มีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็คงไม่มาหานะ
มึงทักกูมาก่อนค่ะ กูก็เลยมา
ช่วงนี้ตำหนักเป็นไรไม่รู้
แล้วตอนนี้อีวิทก็พาเด็กมันมา
ใจเราตรงกันเลยนะ
นี่ว่าแฟนอีวิทนะต้องมีแผนแน่ๆเลย
กดสคริปต์กูไปเฉยเลย
แฟนอีวิทอ่ะมันหล่อแล้วมันก็รวย
อืม อืม
แล้วมันก็ดีคือทุกอย่างมัน perfect มาก
อืม
กูกลัวมันมาหลอกอีวิทอ่ะ
อืมอย่ารีบไปตัดสินเขาดิ ของแบบนี้มันต้องดูไปก่อน
ก็จริงเนาะ
แต่ทางเนี้ย หนักเลยอะ ช่วงเนี้ยนะ สงสารพี่คงมากเลยเหมือนมีคนมาจ้องเล่นงานตำหนักเรา
โอ้ยมันเป็นเรื่องปกติปะอาจารย์คงเนี่ยเขาทั้งดังแล้วเขาก็แม่นด้วยมันก็ต้องมีคู่แข่งเป็นธรรมดา
เออว่ะต้องเป็นตำหนักไหนสักที่แน่เลยเรื่องไม่เรื่องนี้คิดไม่ได้วะ ขอบใจมากที่ชี้ทางให้
ขอบคุณเหมือนกันแหละฉันไปแล้วนะ
กินข้าวยังไง
ไม่ต้องมาเสือกเรื่องกูค่ะปากกูท้องกู
อ้าวก็กูเป็นห่วงไม่ได้เหรอกูแค่ถามมึงมึงกินข้าวยัง
เสือกค่ะ กูดูแลตัวเองได้เนาะเอาเวลาไปดูแลตัวเองไปห่วงตัวเองโน่น
กลับร้านกูกลับคนเดียว
นั่นไง <laughs> นิสัยขี้เสือกมึงเลิกไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ามึงคือไอเสือกไม่ใช่ไอศิลจบ
มึงก็เสือกนั่นแหละ
มึงแหละเสือก
กูต่อยแม่งเลยพ่อน หมั่นไส้มึง